นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เออปู่เอ้ยลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
โชคขอลาภ
ขอโชคขอหมัน ของวดวันที่ วันที่หนึ่ง
สิบหก
วันที่หนึ่งสิฮอดอยู่เนี่ย
เอองวดวันที่หนึ่ง มานี่ล่ะ
ให้ปู่ให้แม่นแม่นเด้อจะขึ้นจะลงจะเอาไปไปคนละหม่องอีกเด้อปู่ โอ้ยแบบนี้มันก็บ่ได้เลยเอาไว้คนละหม่อง
เออ
หลานก็สิได้ดื้อเนาะปู่ก็สิ
เขียน
ได้ดื้อ
เขียนงามๆแล้วตัว
เออให้เห็นงามๆตรงๆเป๊ะเลยแหม
อืม
ปู่กับย่าก็ได้ทั้งสององค์นั่นล่ะ
เออโปรดภายลูกหลาน
ให้โปรดไปลูกหลานให้มันได้ให้ปู่ได้ดังตึม
อืม ให้โชคได้ใส่
ตัวปัตตภีเด้อปู่เด้อ
เออให้มันดังตึมๆคือฟ้าห้องตัว
เออ ทั้งปู่ทั้งย่าล่ะ
เออ
<coughs> ให้แม่นๆอย่าขึ้นอย่าลงลูกหลานก็แฮง ปึกแฮงหนาดิ
อืม
ปานไม้เปลี่ยนปีกูเด้บอกตัวกักก็ยังบ่ได้อยู่เด้ปู่ กันเอาไปไว้คนละหม่องจังซั่นโอ้ยแล้วโลดบ่ได้ดอก
เฮ็ดตรงเปี้ยเลยบ่ต้องขึ้นต้องลง
เออให้มันตรงๆเลย เลขเลือดตะปูที่ให้
อืม
สาม ตัว เลขใต้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เรียกตะปูที่ให้โปรดภัยลูกหลานทั้งปู่ทั้งย่าน่ะ
อืม
ไปบ่ถูกอย่างบ่ถูก ไปทีละคนประสาทมันเฮ็ดหยังบ่ถูกเด้ ปู่ย่าเราสิให้อยู่เด้งวดนี้
โอ
ปู่ย่าเราสิให้อยู่
้ ครับ
นะโปรดภัยลูกหลานลูกมาก
อืม
เลาว่าจั่งใดล่ะครับ แม่หวด ถาม ถามเพิ่นเบิ่งแหน่ว่า
เพิ่นว่าจังไหน ผู้ว่า
เพิ่นสิให้งวดนี้ละ
เจ้
ให้กงๆเลย
เออโปรดภัยลูกหลานลูก มันอึดมันอยากก็มาหาปู่นี่แหละ ตรงเปี้ยเลยเด้อปู่เอ้ย หลานอึดเงินอึดคำก็ขอน้ำปู่นี่แหละพอได้กินในท่าน
ตัวใดล่ะเพิ่นให้น่ะครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ เพิ่นสิเข้าความฝันบอกดอก
โอ้ มื้อนี้บ่ทันได้ให้เลยบ่ปู่เพิ่นบ่ให้
บ่ทันได้ให้บ่
อืมท่าน
เลยบ่
ทันได้ให้มื้อนี้ทันให้มื้อเนี่ย
ให้เสียให้เขาก็ บ่ เขาความฝันมื้อแรงล่ะเจ้
อื
ก็จะแม่นมื้อใดก็
ม
แต่ว่า
เพิ่นสิให้เพิ่นสิให้อยู่
แต่ว่าสิให้อยู่ติ
สิให้อยู่
เออ
อื
อืม
มบ่เห็นตัวเลขตัวหยังเลยบ่
บ่ทันได้เห็นแม่บ่ทันได้เห็นตัวเลขแต่ว่า ตามีกันเราบ่บอกตอนขอเรานี่เราก็ต้องเข้าความฝันเฮาหั่นล่ะ
อ๋
อืม
เขาต้องเข้าความฝันเฮา
อ
อืม
<coughs>
เพิ่นดับเทียนแล้ว
อ๋อ เพิ่นดับเทียนแล้วเนาะ
อืมดับเทียนแล้ว
อืม
สิให้โปรดขายลูกหลานนี่ดอก
เพิ่นสิให้ อยู่เนาะ แต่ว่าจักสิให้ตัวใดเนาะ
จักสิให้ตัวใดเด้อ มันจังทอด
อ๋อนะครับ
ฟังข่าวโลดเฮา
จั่งฟังข่าวเอา
อืม สมสาสมลือล่ะปู่เพิ่นบ่นั่นดอกสิโปรดล่ะ
ได้ว่าบอกปู่แล้วว่าบ่ให้เอาจับไปคนละตัวคือ คือหวดวงยานี่
โอ
อืม
มันอ้ยู่คนละหม่องตัวเลขน่ะมันเข้าอยู่แต่ว่ามันอยู่คนละหม่องหกกับเอาไปใส่หนึ่งสองเอาไปใส่เจ็ด
เออ เออ
อืม
ให้ตรงๆโลดหลานแฮงปึกแฮงหนา
เออ
อืม แต่ว่ามาเบิ่งอันนี้บัดทีนี้คุณแม่ คุณแม่หวดมาเบิ่งอันนี้
เฮ้ย
หยับเข้ามา หยับเข้ามา หยับเข้าไปใกล้ใกล้
ยับเข้าไป
ขา
นี่นี่นี่
ขาบ่ดี
อันนี้เป็นตัวเลขหยังนี่ นี่ นี่ นี่
นะ
นี่เลขหยัง นี่เบิ่งแต่ตรงนี้ลงไปเด้อนี่ อันนี้เลขหยังนี่
อืม
อันนี้บ่ได้เขียนเดะนี่
โอเค
อืม
เอามึงตาไปตามัน
โอ้
โศกไปโศกมัน
นี่แหมอยู่เสาต้นนี่
เอามึง
หนาคือหยังเด้อผู้ขาก็ได้
อื
สิตีออกบ่ล่ะ
ม
เอากด เบิ่งแม่เบิ่งดู
มาเบิ่ง
อืม
มาเบิ่งผู้ตาดี
อืม อืม
เลขสอง เลขสองงามงาม
นี่งามเอ้า
เลขสองงามก็หยัง
เห็นเป็นตัวใดคุณแม่มาเบิ่ง
คน เลขโปะเลขสองงามก็หยัง
อืมอืมเบิ่งดูนี่
อืม
นี่ นี่เห็นบ่นี่ บ่ได้เขียนเด้นี่บ่มีผู้ใดเขียนว่าต่ออยู่นำกันนี่ แม่นบ่คุณแม่
แม่เห็นเก้าสามว่ะ
ใส่
เอานี่ นี่ นี่เลขสามนี่เลขเก้า
สามเก้า
เก้าสาม
เก้าสามบอก
โอ้คุณแม่หวดได้เห็นเป็นตัวใด
ก่อน อืม
เก้าสามว่าติ
โอ้โหไม่ใช่หวด แปด สองห้า
เป็นสองหาเนี่ยสองหาเนี่ยสองหา
แปดสองห้า แปดสองห้า
เออสองหางามงามผล
โอ
นี่เลขสอ้งหางามก็ยังนี่
เอ๊ะ
เออ
พี่ นี่
ทั้งเทิงกับสองหาเลยทั้งเทิงกับสอง
นี่ นี่เลขแปดนี่เลขสองนี่เลขห้า
โอ้สองห้าแม่นบ่
ย่าเห็นสองหา สองหาทั้งเทิงน่ะมองกล้องอยู่เห็นบ่
เออ
แปดสองห้า
เออ
โอ้แปดสองห้าว่าติ
เออ เลขสองปั่นคนพิมพ์เว้ย
สองห้า
เลขหากัน สองหาเนี่ย
แต่ว่ามันบ่แม่นเลขเก้าเด้น่ะ มันก็กักเบิ่งดุย
แต่ว่า
อืมเอา
แม่ก็เฮ็ดเบิ่งแหงหนาเด้อ
เออยับเข้าไปใกล้ๆยับเข้าไปใกล้ๆ
สี่สาม
อันนี้สี่สาม
สี่สาม
อันนี้สี่
ตัวนี้สี่สามบ่แม่นเลขเก้าโอ้ยเบิ่งหันเบิ่งเบิ่งยาน
นี่ สี่ ต้องถ่ายสี่
สี่สาม
สี่สามทั้งนี้กลางสี่สาม
โอ้สี่สามว่าติ
นี่ทั้งนี้สองหา ย่านย่านนี่เป็นสี่สามเป็นเลขราง
เออปู่สิมาให้เฮานี่ล่ะ
ทั้งทั้งที่เป็นสองหานี่
เออ
สองหางามงามผล
สองห้าแล้วก็สี่สามว่าซั่นเถาะ
เออ สองหาเลขสองปันคนพิมพ์เลย
แต่ว่าตึ้งๆเห็นเลขแปดเด้
งาม
แปดสองห้า
สองหา
อ๋อแปด
ย่าเห็นแต่สองหาเนี่ย
คุณแม่อั่นแม่ดังนี่เห็นแปดสองห้า
เออ
จ้าเห็นแปดสองห้า
อันนี้สี่สามเลยงามปันคนพิมพ์เนี่ยเฮ้ย
เออ
เลขสี่ทั้งไต่นี่
คุณแม่หวดนี่เห็นสี่สาม
สี่สามทั้งไต่
อ๋อแปดสองห้าแล้วก็สี่สาม
เออ
แล้วก็สามเก้าว่าซั่นเถาะ
เออสี่สาม
แต่ว่าเก้านี่ว่าแม่นดอก แต่ว่าแม่เบิ่งเบิ่งวันแม่ตาลายซื่ออันบัดนี้มาเบิ่งใหม่มันเป็นสี่สาม
สี่สามทั้งไต่น่ะ
อ๋อ มาเป็นสี่สามแล้วก็แปดสองห้า
เนี่ยสองหาเนี่ยมองกล้องอยู่เนี่ยสี่สองหาเนี่ย
ก็มีเท่านั้นล่ะเลขแปด
อ๋อ
อยู่กลางสองหาน่ะ
สองห้าแต่แปดอยู่เทิงสองสองห้าติดกัน
เออ
แปดสองห้าแล้วก็สี่สามเด้อมาเบิ่งนำกัน
เออ สองหา
อ๋อ
สี่สามงามงามเลขสี่จะมางามป่ะนี
แปดแปดสองห้าแล้วก็สี่สามโอ้งามอีหลีตัวนี้
่ อืม สี่สามงามอีหลีเนี่ย
อืมสี่สามงามอีหลีเนาะครับ
อืม นี่เลขสี่เลขสี่เนี่ยปิ๊บปิ๊บสาม
อืมแปดสองห้าแล้วก็สี่สาม
เออ